ใส่ใบกัญชา มาเด้อพี่น้องต้มไก่ โอ้คือปิดแห้งแท้ล่ะ
โอ้ย I'm so sorry.
ถ้าเกิดโทรศัพท์ตกเด้ ปอกเปียกหัวไชเท้าก่อนครับ สิเอาไปจะใส่ต้มไก่ ต้มไก่ไว้ถ้ากินมื้ออื่นตอนไปเฮ็ดงานครับผม ต้มไก่แซ่บๆ น้ำนัวๆ มาเด้อ